ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
นี่วันนี้ก็เทศกาลวันแม่
อ่าใกล้วันแม่แล้วพรุ่งนี้ละ
นะครับก็ หยุดยาวสี่วัน
ครับผม
นะครับใครเดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะช่วงนี้ก็ฝนเปิดพอดีเดินทางไปไหนก็น่าจะเป็นเทศกาลแห่งความสุขนะครับก็สำหรับท่านใดที่ยังกำลังมองหาของขวัญชิ้นพิเศษให้สำหรับครอบครัวให้สำหรับคุณแม่
อ่า ครับผม อ่า ครับ
นะครับหรือว่าเอาไว้เป็นตัวเองสร้างครอบครัว
อ่า
ผมแนะนำวันนี้นะครับ เป็นที่ดินทำเลดีๆนะครับราคาที่คุณจับต้องได้จริง
ครับผม
นะครับสำหรับแปลงนี้วันนี้เราพามาอยู่ที่
บ้านแม่พ่องนะครับนี่
บ้านแม่พ่องนะครับแม่พ่องมันเป็นมีสองฝั่งนะพี่โอ
แต่ว่าที่ของ ใช่
ก็เอาง่ายๆคือตรงเนี้ยเส้นถนนอ่าที่เราไป ศรีสัชนาลัยไปพระแท่นอ่าแถวนี้ก็ห่างจากโลตัสประมาณสองกิโลเมตรนะครับตรงเยื้องๆวัดทองเหลือนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเขตตำบลบ้านเกาะ
อ่า
ส่วนฝั่งที่เรายืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นของเทศบาลท่าเสาอ่าเนี่ยก็จะสุดเขตแค่ตรงนี้ละที่เรายืน
พระเสา ใช่ไหม อ่าตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับ
อ่า
ก็เป็นถนนที่เป็นเชื่อมตัวเมืองระหว่างอุตรดิตถ์ไปอ่าอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
ครับผม
ถ้าถ้าตามแถวนี้ก็ที่เขาตอนนี้กำลังปรับปรุงขยายถนนกันนะต่อไปเนี่ยเดินทางสะดวกสบายมากกว่านี้อีก
อ่า
นะครับตอนนี้เป็นสี่เลนแล้วต่อต่อต่อไปแหละโอ้ทางนี้จะแบบเดินทางสะดวกเลย สำหรับแปลงนี้เพียงประมาณสามกิโลเมตรจากโลตัสพี่โอ
ครับผม
ด้านหลังเดี๋ยวให้น้องแพนไปดู
อ่า
ด้านหลังนี่ด้านหลังเนี่ย ตรงทางที่น้องกำลังแพนเข้าไปคือทางเข้าเมืองอุตรดิตถ์
ครับผม
ใช่ไหมก็ไปโลตัสประมาณ สองจุดห้า กิโล นะครับ
อ่า
แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นร้านสะดวกซื้อนะเป็นพวกร้านค้าร้านอาหารต่างๆครบเดินทางเข้าออกสะดวกแน่นอนสำหรับแปลงนี้ แปลงนี้เหมาะสำหรับท่านที่กำลังจะหาที่ดินไว้สร้างบ้าน หาไว้ซื้อเก็บไว้เก็งกำไร
อ่า
ได้นะเพราะ
เป็นที่ดินขนาดกำลังพอดี
อืม ใช่กำลังพอดีนะครับวันนี้เราพามาชมอะไรพี่โอ
พามาชมที่ดินเปล่านะครับขนาด หนึ่งร้อยตารางวานะครับเนี่ยเป็นที่ดินแปลงสวยๆเลย
ครับ ครับ
อ่าสำหรับซื้อเก็บไว้
ใช่
เพื่ออนาคตก็ได้หรือใช้สร้างบ้านที่อยู่อาศัยก็ได้เพราะว่า
ถูกต้อง ได้ทันทีเลย
สังคมดีอะไรดีก็คือ อยู่อยู่อยู่ในโซนชุมชน
ถูกต้องก็เป็นที่ดินจัดล็อกนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราพาขับรถพาเข้าไปแล้วกัน
ครับผม อ่า
เดี๋ยวเราจะไปจากถนนเส้นตัว อาพาดวลีเนี่ยก็เลี้ยวเข้าไปประมาณหกร้อยเมตรเท่านั้นเอง
ครับผม
นะครับไปเดี๋ยวเราพาเดินเฮ้ยไม่ได้พาเดินพาขับรถเข้าไปแม่จะพาเดินหกร้อยเมตรนี่ก็
อ่า อ่ะนั่งหน้าเลยนั่งหน้าเลยนี่ ครับผม
ตรงนี้ก็ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกก็ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทางเข้าบ้านห้องสูงนะครับแต่บ้านห้องสูงเนี่ยจะต้องเลี้ยวเข้าไปประมาณสองกิโลนะครับแต่เราตรงนี้มันจะอยู่ในเขตเป็นท่าเสาอยู่นะครับเราเลี้ยวเข้าไปเนี่ยยังเป็นชุมชนของเขตแม่พ่องอยู่นะครับก็จะเลี้ยวเข้ามาจากตัวเส้นถนนพาดวลีเส้นสี่เลนเนี่ยเลี้ยวเข้าไปประมาณหกร้อยเมตร
อ่า ครับ
นะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้ามาถ้าเกิดเรายูเทิร์นแล้วนะเราตอนนี้เราหันหน้ามุ่งเข้าเมืองแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงทางเข้าบ้านห้องสูงเนี่ย
นี่ โซนนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง โรงเรียนนี่แล้วก็หรือจำง่ายๆครับแลนด์มาร์กก็คืออ่าสวัสดิการแรงงาน
ถูก
อ่า
ก็เป็นมีทั้งเป็นศูนย์ราชการเป็นแหล่งชุมชนขนาดใหญ่นะเข้าไปด้านในนะครับเพราะสุดท้าย ทางตรงที่เราเข้าไปเนี่ยสามารถไปทะลุโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ได้ด้วยนะพี่โอ
อ่าใช่
ใช่ไหมแต่ด้านซ้ายมือจะเป็นโรงเรียนคริสเตียนนะครับท่านใดมีลูกมีหลาน
คริสเตียน
โรงเรียนนี้เขาก็เก่งเรื่องภาษานะ
ครับผม
เออเนี่ย ก็ตรงเข้ามาเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเลยครับมีบ้านหลังใหญ่ๆโตๆกันเยอะนะครับ ก็เป็นแหล่งชุมชนอะไม่เปลี่ยวใช่ไหมพี่โอ
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเนี่ยมานิดเดียวเองก็จะเป็นบ้านนี่
ชอบ ยังอยู่ในเขตเมืองอยู่แต่ได้ความสงบนะครับก็เข้ามาสักประมาณห้าร้อยเมตรนะครับพอห้าร้อยเมตรปุ๊บเราจะมาเจอกับอ่าเป็นตัวโครงการบ้านจัดสรรนะครับเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงไปเนี่ยก็จะไปออกตรงบ้านห้องสูงอะไปหลังโรงพยาบาลอุตรดิตถ์
ครับผม
นะครับแต่เราไม่ต้องไปเราผ่านมาห้าร้อยเมตรเราเลี้ยวเลี้ยวขวาเข้าไป ก็เลี้ยวขวาจากถนนเส้นนี้อีกหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเอง
อ่า
ตามถนนนี้มีบ้านเพื่อนบ้านครบหมดแล้วนะเนี่ยมีเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย
แล้ว
บ้านหลังใหญ่หลังโตสามหลัง
เส้นนี้นะอนาคตเนี่ย เดี๋ยวจะต้องตัดอ่าไปเข้าทะลุอีกซอยหนึ่งตรงซอยหมู่บ้านประภัสสร
อ
อ่าใกืล้ๆเนี่ย
มโอ้สะดวกเลยแต่ผมว่าเข้าจากตรงนี้ก็สะดวกนะ
ถ้าขับตรงไปเนี่ย ใช่ใช่ รอรอตัด
เออถึงแล้ว หนึ่งร้อยเมตร
อืม
ถึงแล้ว นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจอดตรงหน้าแปลงนี้
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปนิดหนึ่งนะครับแปลงนี้นี่โอ้โหเข้ามานี่สะดวกสบายนะพี่โอ
บอกได้เลยว่าอนาคตเนี่ย ก็คือ ได้กำไรแน่นอนซื้อเก็บไว้นะตอนนี้นะที่อย่างที่เห็นนะที่ผมบอกอ่ะก็คือจะเข้าออกได้ทางถนนหลักเส้นอุตรดิตถ์ศรีสัชนาลัยแล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งเนี่ยอนาคตเนี่ยก็จะไปตัดผ่านอ่าหมู่บ้าน
อืม โอ้ เอางี้ สำหรับแปลงนี้
ประภัสสรอืม
หน้ารูปแปลงที่ดินเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
นะครับหน้ากว้างสิบหก คูณยี่สิบสี่โดยประมาณนะครับมันอาจจะมีเศษเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เราภาพรวมก็คือสิบหกคูณยี่สิบสี่
อ่า ครับผม เนี่ย
ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตขนาดใหญ่นะครับก็แบ่งไหลทางไว้แล้วนะครับตัวคอนกรีตขนาด
ครับผม
ห้าเมตรนะครับแต่มีการแบ่งไหลทางไว้
นี่
ด้านหลังอีกเนาะเนี่ยก็จะเริ่มต้นเขตตั้งแต่ตรงพี่โยเลย
พอดี ช่วงนี้ฝนตก เนี่ยเนี่ยเนี่ยปักแดงๆเนี่ยแหม
ใช่ เนี่ยหน้ากว้างรูปแปลงสวยนะสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆท่านใดที่มองไม่ชัดหรือว่าเดี๋ยวไปดูภาพมุมสูงของเรา
ครับผม ครับผม
มีนะครับ
พอดีช่วงนี้ก็ฝนตกฝนตก
รกหน่อย
เพิ่งฟ้าฝนเพิ่งจะเปิดก็จะมีต้นไม้
อ่า แต่สาธารณูปโภคครบเนี่ยไฟฟ้ามี
ครับผม น้ำประปามี
น้ำประปามีเพราะด้านในมีบ้านทุกคนนะนะ
โอ้มีบ้านคนหลายหลังนะ
ด้านในยังมีบ้านนั้นอยู่ เดี๋ยวให้น้องหันไปดูแล้วกัน
ก็อย่างที่บอกครับ
นะครับ ด้านในยังมีมีบ้านอยู่
อนาคตเนี่ย ตรงไปตัดทะลุไปออกหมู่บ้านพัดสอนเนี่ยซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่
ช่วงหลังๆที่ดินแปลงเล็กๆมันหายากนะพี่โอ
ครับผม
ใครที่กำลังมองหาเอาไว้เก็บไว้ลงทุน หรือว่าวันนี้อยู่ในช่วงเทศกาลวันแม่วันครอบครัว
ครับ
อยากจะหาไว้ให้ครอบครัวไว้สร้างอนาคตไว้มอบเป็นของขวัญผมว่าแปลงนี้เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ท่านหลายๆคนนะครับ
ค่ะ ใช่ครับผมเนี่ย อันนี้ถ้ามีหลักหลักเขต
อ่ะ
ชัดเจนนะเนี่ยมองเห็นไปเนี่ย จะเป็นแนว
สีแดงอ่ะเดี๋ยวน้องเดินเข้าไปนิดนึงก็ได้
อ่า
เดี๋ยวให้น้องพาเดินเข้าไปดูน่าจะเห็นชัดอยู่เนี่ย ก็หน้ากว้างสิบหก
ลึกก็ประมาณ
ยาวประมาณยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
ก็รูปแปลงนี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยๆลงบ้านเดี่ยวนี่สบายเลยนะสิบหกเนี่ยง่ายเลยเพราะโดยส่วนใหญ่หน้าบ้าน
ครับผม
บ้านเนี่ยถ้าหลังใหญ่แบบสุดๆกันเลยเนี่ยก็
แล้วก็
เก้าเมตรสิบเมตรนะสบาย
อีกเรื่องนึงนะที่ดินน่ะไม่ต้องถมไม่ถมถมไม่เยอะเพราะว่าระดับเดียวกับถนน
ถูก ผมว่าเสมอถนนแล้ว
อ่า
อ่ะอาจจะมาปรับปรับปรุงปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่ในกล้องอาจจะมองเห็นไม่ได้ชัดว่าเอ๊ะที่ดินมันระดับไหนเพราะอาจจะมีหญ้ารกอะไรรกนะครับ
นี่นี่
แต่ก็แปลงนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาดูด้านหลัง
ที่สำคัญเอกสารสิทธิ์พี่โอ
เป็นโฉนดนสสี่จอครับ
ครับ
พร้อมโอนนี่ หลักหมุดชัดเจน เนี่ยพากันเดินลุย <laughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับที่เพิ่งเข้ามาชมไลฟ์ของ AM Asset วันนี้นะครับวันนี้พามาชมที่ดินแปลงสวยๆขนาดพอเหมาะพอเจาะนะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวานะครับ อยู่ที่เขตตำบลท่าเสานะครับนี่ใกล้ๆกับสวัสดิการแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่อันนี้ที่ที่กล้องเห็นอยู่นี่คือด้านหลังนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ย ก็จะมีหลักหินแนวเขตชัดเจนนะฝั่งเนี้ย อืมครับผม
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องเดินไปลึกขนาดนั้น
ก็ อ่าโอเค
<laughs> ค่อนข้างเห็นชัดครับสำหรับแปลงนี้นะครับ แนวแนวเขตมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ก็สำหรับโซนนี้นี่ ใกล้ หลายๆอย่างนะมันได้เป็นที่ในเมืองแต่ยังได้ความเงียบสงบนะท่านใดที่กำลังหาไว้พักอาศัยนะครับสร้างบ้านหนึ่งงานนี่
ครับ อ่า
อาจจะมองว่าดูเล็กนะแต่จริงๆแล้วอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สร้างบ้านมาจริงๆนี่คือแบบโอ้โหดูแลกันนี่ขนาดนี่กำลังพอเหมาะนะพี่เออ
ครับผม
ใช่
บอกได้เลยว่าที่ดินแปลงสวยๆขนาดนี้ราคาแบบโอ้โหเราๆอย่างนี้นะ
ใช่ อย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญเนี่ยข้อดีของที่นี่นะ ที่ดินมันเสมอถนนแล้ว
อ่า
มีถนนคอนกรีตมีไฟฟ้ามีประปาครบๆเรื่องสาธารณูปโภคเนี่ย สำคัญนะพี่โอ
ครับ
ถ้าเกิดอยู่ไปซื้อที่มันไม่มีไฟฟ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ย
โอ้เหนื่อยหน่อยนะ
มันเหนื่อยนะ
ครับ
ถนนคอนกรีตเนี่ยอันนี้ก็เพิ่งสร้างเพิ่งอะไรกันมาและขนาดใหญ่ที่สำคัญ โซนนี้มันเป็นที่ดินจัดล็อก
ครับ
นะครับมีเพื่อนบ้านมีอะไรตามที่ทางเราเข้ามาก็มีบ้าน หมู่บ้านจัดสรรขึ้นไปสามหลังแล้วนะแล้วด้านในก็เป็นมีมีบ้านคนยังอยู่ข้างในอันอีกสามสี่หลังนะครับ
อ่า เยอะเลยอะเดี๋ยวรอถนนตัดผ่าน
เยอะ ใช่ใช่สำหรับวันนี้ใครที่กำลังหาที่ดินสวยๆแปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งร้อยตารางวา
เอ๊ะนั่นนี่ก่อนนี่
นะครับ กับวันนี้ เพียงแค่ราคา
สี่แสนห้าหมื่นบาท
สี่แสนห้า
ตารางวาละสี่พันห้าบาท
นะครับ
เอ๊ะสี่พันห้าร้อยเท่านั้น
สี่แสนห้านี่ราคา พร้อมโอน
<laughs> ครับผม
เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะครับสำหรับแปลงนี้มั่นใจได้เลยกับการซื้อที่ดินกับเราอันดับแรกปลอดภัยแน่นอน
อ่า ครับ
โฉนดจริงซื้อขายกันได้จริงปิดการขายจริงนะครับอันดับสองราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกแปลงนะครับ
ครับผม
ท่านใดไม่สะดวกซื้อเป็นเงินสดเรามีบริการดูแลเรื่องสินเชื่อให้
ก็ ก็ที่แดงแปลง เอ้ยที่ดินแปลงนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านทางเราก็มี
ครับ แบบบ้าน
ดูดูแลเรื่องอ่ะแบบบ้านยื่นขอใบอนุญาตสิ่งปลูกสร้างให้
ได้
ดูแลให้ถ้าเกิดเข้ามา
เอางี้ มา เอ็ม เอส อะทีเดียวจบ
ครับผม
นะครับสำหรับเรื่องบ้านเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยมาครบจบที่เดียวที่เอ็ม
อ่า
เอส นะครับประสบการณ์มากกว่าสิบสี่ สิบห้าปี
ครับผม
นะปีนี้เข้าปีสิบห้าแล้วนะครับก็ครึ่งค่อนชีวิตแล้วพี่โอ
อ่า ครับผม
มาเถอะเข้ามาปรึกษากันก่อนไม่ซื้อไม่เป็นไรลองเข้ามาปรึกษากันก่อนมีธุระมีอะไรปะปังแวะมากินน้ำเย็นๆที่ออฟฟิศได้นะครับไงก็ฝากแปลงนี้ด้วย
ครับผม
สี่แสนห้าหมื่น
ครับ
บาทนะครับ
ก็ถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสอบถามรายละเอียดหรือเข้ามาปรึกษาหรือนัดเข้าชมที่ดินแปลงนี้นะครับ
ครับ
สามารถติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง หรือเบอร์ที่สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับ
ครับ
หรือถ้าไม่สะดวกโทรมาก็ฝากข้อความไว้ในช่องทางที่เรากำลังไลฟ์สดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กับ TikTok
ถูก
หรือใครที่เข้ามาชมไลฟ์ไม่ทันวันนี้ก็เข้าไปดูย้อนหลังที่ช่อง YouTube ของ AM assets นะครับอ่า
ถูกต้อง ก็ทุกช่องทางที่
ครับผม
จะสามารถลงประกาศได้เราฝากขายกับเราเราดูแลให้ครบทุกช่องทางแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายขายไม่ได้ไม่คิดเงินนะครับเหมือนกันสำหรับแปลงนี้คุณตั้งราคามาเราขายให้นะครับ
ครับผม
สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับแปลงนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีที่ดินสวยๆสำหรับการลงทุนในอุตรดิตถ์มีบ้านสวยๆพร้อมเข้าอยู่นะครับราคาโดยตรงจากเจ้าของ
ครับผม
แนะนำเข้ามาที่ AM Asset มาครบจบที่เดียวสำหรับเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับโอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะแล้วก็พรุ่งนี้ออฟฟิศ
อ่า ครับผม
AM Asset ปิดหนึ่งวันนะครับกลับมาเปิดวันพุธนะครับก็สวัสดีวันแม่ครับขอให้ทุกท่านที่มีคุณแม่อยู่หรือว่าใครที่มีนั้นก็ดูแลกันนะครับใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับโอเคมีอะไรฝากไหม
อ่า ครับผม อ่า มีฝากในช่องทาง
ฝากเลย
TikTok เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวว่าตอบตอบพี่เขาทางช่องทาง TikTok
ครับ ได้โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงฝากไปนิดนึงอย่าใครดูคลิปจบแล้วอย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนเดี๋ยวอ่าทีมงานในเว็บไซต์เดี๋ยวเอาไปภาพวิดีโอมุมสูงไปแปะไว้ให้ถ่ายคลิปนะครับเดี๋ยวได้เห็นภาพมุมสูงกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้น่าจะครบถ้วนแล้วครับ
ครับผม ครับผม ก็ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ใกล้วันแม่เนาะอย่าลืม
ใช่ใช่ใช่รักรักแม่มากๆมันรักแม่ทุกวันแหละจริงๆแล้วนะครับพันสองพันก็ให้ไป
อ่า ครับผม อ่า เอาเอาหมดอะ
ครับ ให้ไปให้ไปสองพันขอกลับห้าพัน
<laughs>